สวัสดีครับสำหรับ EP นี้นะครับเรามาดูเรื่องหลังคาบ้านเราเนี่ยเหมาะที่จะติดโซลาร์เซลล์ไหม นะครับการที่เราจะคุยถึงเรื่องว่าหลังคาบ้านเราเหมาะที่จะติดโซลาร์เซลล์ไหมมันมีองค์ประกอบหลายอย่างนะครับ1คือเรื่องพื้นที่แน่นอนถ้าพื้นที่ไม่พอก็ติดตั้งไม่ได้หรือติดตั้งได้น้อยนะครับ2ก็คือเรื่องรูปแบบของหลังคาอันนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับพื้นที่หลังคาเยอะแต่ว่าเล่นดีไซน์เป็นลักษณะของหลังคาปั้นหยาการติดตั้งก็จะยาก นะครับ3เรื่องของทิศที่เราจะติดตั้งทิศทางไหนที่เหมาะทิศไหนที่เหมาะที่จะติดตั้งที่สุดนะครับแล้วก็4เรื่องของความลาดเอียงของหลังคาเหมาะที่จะติดตั้งแค่ไหนนะครับ เรามาดูในเรื่องของพื้นที่ในการติดตั้งก่อนนะครับพื้นที่ที่เหมาะสมในการติดตั้งเนี่ยนะครับเอาผมคำนวณเฉลี่ยง่ายๆเลย1แผงเนี่ยเราใช้พื้นที่ในการติดตั้งประมาณ 2.3 ถึง 2.5 ตารางเมตรนะครับถ้าเราจะตีกลมๆเลยเนี่ยนะครับ2แผงก็คือประมาณ1กิโลวัตต์ นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากติดตั้ง10กิโลวัตต์เราต้องใช้กี่แผงครับ16ถึง20แผงนะครับตามขนาดของแผงที่มีอยู่ในตลาดตอนนี้นะครับ16ถึง20แผงถ้าเราตีกลมๆ20แผงคุณจะกินพื้นที่อยู่ประมาณเท่าไหร่ ลองคำนวณกดเครื่องคิดเลขกันดูนะครับ10แผงใช้พื้นที่ประมาณ25ตารางเมตรนะครับ20แผงคุณจะต้องใช้พื้นที่ถึง50ตารางเมตรในการติดตั้งนะครับ ทีนี้พื้นที่พอไม่พอก็ลองคำนวณเองได้แล้วนะครับ นอกเหนือจากในเรื่องของพื้นที่แล้วนะครับคนที่ห่วงหรือกังวลในเรื่องของว่าน้ำหนักของโซลาร์เซลล์เนี่ยชุดโซลาร์เซลล์ที่อยู่บนหลังคาเนี่ยหลังคาเราจะรับได้ไหมผมถามคำหนึ่งเวลาคนที่ขึ้นไปเปลี่ยนกระเบื้องนะครับในกรณีที่สมมุติว่าหลังคาเรารั่วต้องมีช่างขึ้นไปซ่อมบนหลังคาเปลี่ยนกระเบื้องทาสีกระเบื้อง พวกนี้เนี่ยน้ำหนักหนึ่งคนที่เหยียบลงไปบนหลังคาเนี่ยผมว่าเอาคนผอมๆก็ต้องมีสัก 50-60 โลแหละ 50-60 กิโลกรัมนะครับที่ขึ้นอยู่บนหลังคาเพราะฉะนั้นโครงสร้างหลังคาเรารับต่อ1ตารางเมตรเนี่ย ในน้ำหนัก 50-60 กิโลเนี่ยสบายๆเลย แผง1แผงเนี่ยน้ำหนักไม่เกิน30กิโลครับ รวมกับโครงสร้างอย่างอื่นแล้วนะครับในพื้นที่ 2.5 ตารางเมตรเพราะฉะนั้นน้ำหนักกดทับลงไปต่อ1ตารางเมตรเนี่ยนะครับไม่เกิน20กิโลแน่นอนเอาเด็กคนนึงขึ้นไปเดินบนหลังคาได้สบายๆเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงไม่ต้องกังวลในเรื่องของหลังคาที่จะรับโครงสร้างน้ำหนักของโซลาร์เซลล์ได้หรือไม่ได้นะครับทีนี้เรามาดูในเรื่องของแบบหลังคากันเอาละเดี๋ยวผมมีภาพให้ดูนะครับว่าหลังคาสุดฮิตบ้านเรามีแบบไหนกันบ้างนะครับแบบแรกเลยอันเนี้ยหมู่บ้านไหนก็จะเห็นนะครับก็คือเป็นแบบหลังคาจั่ว นะครับก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่ามันมีพื้นที่หลังคาด้านเดียวเนี่ยยาวๆนะครับเหมาะกับการติดตั้งโซลาร์เซลล์มากแต่เหมาะในกรณีที่มันหันทิศทางถูกต้องนะครับเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีว่าหันไปในทิศทางไหนเนี่ยถึงจะเหมาะ กับแบบที่2แบบนี้เราเรียกว่าหลังคาปั้นหยาหลังคาปั้นหยาเนี่ยจะเห็นว่าหน้าตามันสวยเนาะ เป็นลักษณะของสี่เหลี่ยมมุกแบบนี้เนี่ยนะครับแต่ว่าการติดตั้งโซลาร์เซลล์ยากมาก เพราะแผงโซลาร์เซลล์เป็นแบบสี่เหลี่ยมพื้นที่มันเป็นสามเหลี่ยมต่อกันแบบนี้นะครับก็ลักษณะของหลังคาแบบนี้ติดตั้งยากแล้วก็ติดตั้งได้น้อยนะครับ แบบที่3แบบนี้จะเป็นลักษณะของเพิงหมาแหงน นะครับที่เราจะเห็นกันบ่อยๆอยู่ตอนนี้นะครับเป็นลักษณะที่จะลาดเอียงขึ้นจากทางหน้าบ้านหรือหลังบ้านนะครับแต่ว่ามันเป็นผืนยาวทั้งผืนติดตั้งง่ายครับ แล้วก็ รับแสงแดดได้ดีสำหรับเรื่อง ทิศทางที่เหมาะสม ในการติดตั้งคิดว่าทิศไหนครับลองทายฮะผมว่าคนส่วนใหญ่จะบอกว่าโอ้ยทิศที่เหมาะมากก็คือต้องเป็นทิศตะวันออกแน่ๆเลยพระอาทิตย์ขึ้น มันต้องรับแสงดี ไม่ใช่นะครับจริงๆทิศที่เหมาะสมสำหรับบ้านเราเนี่ยนะครับก็คือทิศใต้เพราะอะไร ถ้าเราดูจากรูปโลกนะครับเราจะเห็นว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรขึ้นมา ไม่เยอะนะครับแต่อย่างไรก็ตามพระอาทิตย์เนี่ยจะเอียงมาทางด้านทิศใต้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นทิศที่เหมาะสมก็ควรที่จะเป็นทิศใต้เพราะว่ารับแสงดีที่สุดนะครับ ทีนี้ที่ติดตั้งทางทิศใต้เนี่ยเนื่องจากว่าต่อให้พระอาทิตย์ขึ้น ก็ได้รับแสงพระอาทิตย์ลง ก็ได้รับแสง นะครับมันจึงเป็นทิศที่เหมาะสมที่สุดทำไมไม่ติดทิศเหนือล่ะ เคยได้ยินคำว่าพระอาทิตย์อ้อมใต้ไหมครับ ช่วงเวลาของเดือนตุลาคมพฤศจิกายนธันวาคมมกรา รวมกระทั่งถึงกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์เนี่ยจะเอียงวงโคจรไปทางด้านทิศใต้ เพราะฉะนั้นพอเอียงมาทางด้านทิศใต้เสร็จปุ๊บทิศเหนือจะเป็นทิศที่ได้รับแสงน้อยนะครับอีกเรื่องนะครับในเรื่องของทิศทางนะครับก็คือจำนวนชั่วโมงในช่วงกลางวัน เรามักจะเข้าใจว่าเดือนเมษายนเป็นช่วงที่กลางวันยาวนานที่สุด นะครับถึงได้ร้อนที่สุดถึงได้แดดดีที่สุดเปล่าเลยครับช่วงที่กลางวันยาวนานที่สุดก็คือช่วงมิถุนายนนะครับเนื่องจากว่าอะไรนะครับพระอาทิตย์เนี่ยนะครับจากเดิมนะครับถ้าเริ่มจากช่วงมีนาเมษา พฤษภาเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่พระอาทิตย์ขึ้นตรงหัวที่สุด นะครับแล้วก็ ค่อยๆค่อยๆไต่ขึ้นไปทางด้านทิศเหนืออย่างตอนนี้ที่เราถ่ายกันเป็นช่วงเดือนมิถุนายนนะครับถ้าทุกคนสังเกตดูนะครับ ไม่ถึง 6 โมงเช้าก็สว่างแล้ว นะครับตี 5 กว่าๆก็สว่างแล้วนะครับและแถม 6 โมงเย็น 6 โมงกว่าจนเกือบทุ่มยังไม่มืดเลยเป็นช่วงกลางวันที่ยาวนานมากแต่ทำไมเมษายนถึงผลิตไฟได้ดี ง่ายๆเลยครับ มิถุนาเนี่ยโดนฝนแล้วนะครับกระหน่ำมาเต็มๆเป็นช่วงพายุเข้าเป็นช่วงหน้าฝนเพราะฉะนั้นถึงแม้กลางวันยาวนานแต่ว่าก็จะมีฝนเนี่ยแหละมาคอยเป็นอุปสรรคนะครับทำให้การรับแสงหรือการที่มีแสงแดดเข้ามาเนี่ยน้อยลง นะครับ และหลังจากมิถุนายนเนี่ยนะครับพระอาทิตย์จะเริ่มดิ่งกลับมาทางด้านทิศใต้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นจนกระทั่งช่วงเดือนสิงหาคมกันยายนจะเริ่มกลับมาอยู่ที่เดิมและเหมือนช่วงเดือนเมษายนนะครับแล้วก็ย้อยลงไปใต้จนกระทั่งถึงเดือนธันวาคมนะครับเราจะเห็นว่าช่วงกลางวันจะเริ่มสั้นลงพระอาทิตย์จะเอียงไปทางทิศใต้เงาแดดที่เราเห็นจากเดิมดูจากเสาไฟฟ้าก็ได้จะเห็นมุมเอียงที่มันมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ช่วงกลางวันสั้นลงแต่ข้อดีของช่วงที่พระอาทิตย์อ้อมใต้เนี่ยก็คือว่าท้องฟ้าใสครับ ไม่มีฝนและที่สำคัญคืออุณหภูมิไม่สูง นะครับช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผลิตไฟได้ดีอีกช่วงหนึ่งเหมือนกันเพราะว่าถึงแม้ว่าช่วงกลางวันจะสั้น นะครับแต่ท้องฟ้าใสเคลียร์ผลิตไฟได้ดี แผงโซลาร์เซลล์ไม่ชอบความร้อนนะครับเขาชอบแสงเอาแค่ความเข้มแสงพออุณหภูมิสูงมันจะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของมันลดน้อยลงครับสำหรับเรื่องการวางแผงนะครับก็ควรที่จะวางแผงให้เอียงนะครับลาดเอียงไปทางทิศใต้นะครับประมาณ 10-15 องศานะครับเนื่องจากประเทศไทยเนี่ยอยู่เหนือเส้นศูนย์สูตรนะครับเราก็ต้องตั้งแผงให้รับมุมเอียงทางทิศใต้นะครับให้ตั้งฉากรับกับแสงอาทิตย์นะครับก็จะเป็นมุมที่ดีที่สุดครับแต่ถามว่าถ้าไม่ได้ล่ะเช่นหลังคาบ้านเราอาจจะมีมุมเอียงแค่5องศาถึง10องศาได้ไหมได้นะครับประสิทธิภาพก็จะลดลงไปไม่เยอะฮะอยู่ประมาณสัก 2% ถึง 3% ไม่เกินจากนี้ในเรื่องนี้นะครับ ทุกท่านไม่ต้องปวดหัวนะครับไม่ต้องมานั่งจดเยอะแยะอะไรขนาดนั้นว่าแบบเอ๊ะถ้าอย่างนี้ต้องคำนวณแบบนี้ต้องดีไซน์แบบติดตั้งแบบนี้เรามีวิศวกรถึง5ท่านโดยการที่จะรองรับนะครับในการเรื่องการออกแบบแล้วก็ควบคุมในเรื่องการติดตั้งนะครับดีไซน์ให้คุณสามารถที่จะผลิตไฟได้เยอะที่สุดครับ